มาครับตัดมาที่อ้าว MVP กับโอโมสฮะเอ้ยมีเรื่องกันแล้วฮะโอ้โหดูจากทรงแล้ว MVP บอกอะไรเนี่ยฮะนายทำไมนายเดินออกมาก่อนนายทำไมไม่ดูแลฉันเลยโอโมสบอกโอ้ยฉันเองนะอยากได้แชมป์ tag team แต่ทำไมนายถึงโดนจับกดได้ MVP บอกอะไรล่ะฮะเฮ้ยนายไม่ช่วยเหลือฉันเองเข้าใจเปล่าฮะอย่ามาคุยเรื่องนี้กันเลย เอาละสิโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยอย่าบอกนะว่าโอโมสกับ MVP เตรียมจะแตกทีมกันอีกแล้วหรือเปล่านะฮะโอ้เตรียมตามรอยเด็กสเตอร์ลูมิสกับฮาร์คโฮแกนหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะพูดถึงเด็กสเตอร์ลูมิสปุ๊บแอล มีแมตช์ปั๊บเลยฮะแมตช์นี้นี่โอ้โห มาแล้วจ้าเด็กสเตอร์ลูมิสครับผมนะ แมตช์นี้เป็นแมตช์กำหนด1ยกครับผมนะ จากแจ็คสันวิลฟลอริดา เด็กสเตอร์ลูมิส เด็กสเตอร์ลูมิสครับนี่ออกมาก่อนเลย โหต้องบอกว่าแมตช์นี้นี่คือนะ หลังจากที่ไปตื้บฮาร์คโฮแกนมาก็น่าจะ2สัปดาห์ติดแล้วนะตั้งแต่หลัง Hell in the Cell นะครับ รวมไปถึงสัปดาห์ที่แล้วนะ ก็ไปตื้บฮาร์คโฮแกนนะครับผมนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับนะว่านะคู่นี้จะมีตอนจบหรือเปล่านะถึงแม้ว่าเด็กสเตอร์จะแพ้นะครับผมนะ จะแพ้ทางด้านของฮัลค์โฮแกนไปนะใน นะ Hell in the Cell ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเด็กสเตอร์ก็เรียกว่าก็ยังมีปมความแค้นอยู่แหละนะครับผมนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนี่ครับเด็กสเตอร์ลูมิสนะ ออกมาเป็นคนแรกเลยนะ ก็ถึงแม้ว่าช่วงนี้นี่จะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ในชีวิตจริงนะฮะเพราะว่ากลุ่ม Wyatt Sicks นี่คือ สมาชิกเจ็บนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเจ็บนะครับผมนะก็เลยไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับก็รอดูกันต่อไปว่าจะมีโอกาสได้ นะได้มาอีกหรือเปล่านะ มาจากอีกคนนึงครับผมนะจากแคลิฟอร์เนีย นี่มาแล้วเปิดตัวเวอร์ชัน slow motion ฮะ นี่มาแล้วครับผมนะจอห์นมอริสัน นี่จอห์นมอริสันนะจอห์นนี่ลิดจอห์นนี่ทีวีนะจอห์นมอริสันนั่นเองนะนี่มาแล้วครับผมนะ ก็เรียกว่าใช้บริการแกสักหน่อยนะในค่ำคืนนี้ครับสำหรับจอห์นมอริสันโอ้โหเห็นแว่นแล้วนึกถึงแว่นของไอ้ตาเซตโรลินใน Raw สัปดาห์ล่าสุดเลยนะเนี่ย นะครับจอห์นมอริสันนะ มาดูแมตช์นี้กันดีกว่าครับแมตช์ที่ไม่รู้ว่าจะเป็นแมตช์ฆ่าเวลาหรือเปล่านะจอห์นมอริสันครับกับเด็กสเตอร์ลูมิสนะจะเป็นอย่างไรรอดูรอติดตามกันได้เลยนะครับผมนะเอามาสดบทเป็น GM ครับซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำนะไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะจะมายำอยู่ในเนื้อเรื่องให้ได้ดูกันนะครับทุกวันศุกร์เวอร์ชัน Full Show Premiere 17 นาฬิกาแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะครับกดไลค์กดคอมเมนต์กันครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับไอ้เด็กไอ้จอห์นมอริสันไม่เป็นไงล่ะ จะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมานะครับผม ไปครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาลุยกันดีกว่า 20 นาที time limit สำหรับแมตช์นี้ครับ Dexter Lumis ครับเจอกับทางด้านของจอห์นมอริสัน นี่ ก็ถือว่านะอาจจะช่วงนี้นี่คือพยายามที่จะแบบว่าหาตัวเปิดนักมวยปล้ำเก่าๆนะมา อยู่ในเนื้อเรื่องเรานะถึงแม้ว่า ช่วงหลังๆนี่คือเนื้อเรื่องของเรานี่อาจจะแบบว่ามั่วๆซั่วๆไปหน่อยนะขออภัยด้วยละกันนะ ก็สัปดาห์หน้าก็จะเป็นในส่วนของ SmackDown หน้าหลัง Breaking ก่อน Breaking Right นะครับผมนะ แล้วก็สัปดาห์ถัดไปนี่ก็จะเป็น Breaking Right แล้วนะครับผมนะ เนื้อเรื่องอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับแต่พยายามที่จะเชื่อม เนื้อเรื่องกันแหละนะครับผมนะเพื่อที่จะไม่ให้ดูจำเจซ้ำซากเกินไปหน่อยนะครับผมนะ ก็ใครที่แบบมีไอเดียเนื้อเรื่องอะไรนะก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้แล้วกันนะครับเผื่อใครที่แบบอยากดูเนาะ นะครับแต่ถ้าเนื้อเรื่องตัวไหนที่เราไม่ได้เอามายำอยู่ในเอามาสดนี้ก็คือเดี๋ยวก็จะมีนะครับผมนะเรียกว่าเดี๋ยวจะไปทำในส่วนของนะ match request เอาละกันนะครับผมนะ มาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่าครับมาโดน backbreaker ครับ two neckbreaker ลงไปโดยจอห์นมอริสัน จอห์นมอริสันนี้รู้สึกว่าจะเคยได้แชมป์ ECW มานะ จอห์นมอริสันนะฮะแล้วก็จะไปเล่นเส้น tag team ซะเป็นส่วนใหญ่นะทั้ง M&M นะฮะ Miz and Morrison อะไรประมาณเนี้ย นะครับผมนะสำหรับจอห์นมอริสันนะ ก็อยู่หลากหลายค่ายหลายสมาคมฮะชื่อก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะสำหรับจอห์นมอริสันนะ แต่อยู่ WWE นี่เอาเข้าจริงๆนี่ก็อย่างที่บอกไปแหละบทบาทแกนี่คือ ก็อยู่แต่เส้น tag team เอ้า clothesline ใส่กรรมการซะอย่างนั้นเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหจอห์นมอริสัน วิ่งมาไม่ดูตามาตาเรือเอาเหวี่ยงไปมาเด็กสเตอร์ลูมิสฮะโดนโอ้ย belly to belly overhead ไป ตืบสักทีหนึ่งก่อนอ๋อโอ้เตะกรรมการด้วยเลยโอ้โห เอาเฮ้ยจอห์นมอริสันอะไรเนี่ยอย่าบอกว่าเดี๋ยวแพ้ DQ นะเฮ้ย โอ้ตืบกรรมการสองรอบแล้วเนี่ยเออหักคอซะเลยเด็กสเตอร์ลูมิสบอกอะไรล่ะฮะ โอ้ตืบกรรมการสองรอบแล้วนะ clothesline สักทีหนึ่งครับ กรรมการมึงชอบยืนขวางอะมึงก็โดนสิมาหันหลังมานี่เด็กสเตอร์ลูมิสจับเจอเอาจะเจอ German suplex ไม่ได้โดนศอกกลับแล้ว spinebuster ลงไป เด็กสเตอร์ลูมิสบอกอะไรนักหนาวะฮะเฮ้ยปั้มค่าเวลา อย่าเสียเวลาเลยดีกว่านะมาโดนท่าฉันเถอะยังไงต่อยสักทีนึงก่อนเตะอีกสักดอกไม่ได้ครับโดนก้านคอคืนเลย เป็น leg lariat ลงไปโดยทางด้านของเด็กไอ จอห์นมอริสันฮะ มายังไงจังหวะนี้เด็กสเตอร์ลูมิสมาเคาน์เตอร์ได้บิด wrist lock สักทีนึงก่อนบิดมา arm drag สวน มายังไงจังหวะนี้มาลากศพมันขึ้นมาสิ มาจับ spinebuster อีกครั้งหนึ่งครับโดยทางด้านของเด็กสเตอร์ลูมิส เด็กสเตอร์บอกมานี่มาได้เวลาปิดฉากแล้วเอ๋ยโดนถีบหน้าไปก่อน จอห์นมอริสันบอกอย่าอย่ามายุ่งกับผมต่อยสักทีหนึ่งเตะอีกสักดอกเด็กสเตอร์บอกมานี่จับเหวี่ยงไป มาเตรียมใส่ท่าเลยละกันไม่ได้ครับ มา จอห์นมอริสันปิด wrist lock มาหนึ่งทีจับเหวี่ยงไป แบบนี้มันต้องโอ้อุตส่าห์มาทั้งทีให้ฉันได้เฉิดฉายบ้างเถอะนะจอห์นมอริสันครับ กรรมการนับไป นับเขาเอาไปเรื่อยๆครับนะ ก็ อย่างที่บอกไปแหละนะว่าเด็กสเตอร์ลูมิสนี่ตอนนี้นี่คือบทบาทยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ก็ Wyatt Sicks นี่คือก็ยังไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเท่าไหร่นะก็ต้องรอดูกันแหละนะว่าจะเอาเนื้อเรื่องนี้ไปอยู่ตรงไหนนะสำหรับเด็กสเตอร์ลูมิสนะ ไอ้ Wyatt Sicks เนี่ยนะครับผมนะ กรรมการนับ7แล้ว กำลังจะนับ7เลยครับกรรมการบอกมานี่จะก้านคอกูเหรอจับเหวี่ยงเมืองก็ลงไปบ้างแล้วกัน โดนเหวี่ยงลงไปเหมือนกันฮะเด็กสเตอร์ลูมิสเหวี่ยงใส่จอห์นมอริสันร่วงไป กรรมการนับเขาเอาครับมาเร็วๆเข้าเด็กสเตอร์ลูมิสบอก มาให้ฉันเชือดซะดีๆฮะ ไหนมาแล้วเข้ามาง้างแขนรอละ ยังไงจอห์นมอริสันบอกไม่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 โหอุตส่าห์มา แป๊บเดียวฮะมายังไงต่อเด็กสเตอร์ลูมิสอ้าวโดนฮะมาจับเสียเวลาเหวี่ยงไปอ้าว ไม่ไปไม่ไป ไปไม่ไปโดนเหวี่ยงอ้าวเข้าเวทีมาซะ จอห์นมอริสันบอกเตรียมสปริงเชือกและยังไง springboard โอ้ยจะ dropkick ไม่ได้ครับเด็กสเตอร์ลูมิสปัดไว้ได้ก่อนจับเหวี่ยงไปหนึ่งทีอัดเอานึกว่าอัด turnbuckle วิธีการยืนนี่มึง นะวิธีการวิ่งอ้าวแล้วโอ้โห bug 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 ครับอ้าวโดน warp ขึ้นเวทีซะอย่างนั้นเด็กสเตอร์ลูมิสบอกอะไรวะฮะมีพลังวิเศษอะ warp ได้โอ้เด็กสเตอร์ลูมิสเตรียมชาร์จหรือเปล่า มาจอห์นมอริสัน springboard dropkick ครับ แต่ว่าหน้าฟาดพื้นเต็มๆเลยเด็กสเตอร์ลูมิสยังยืนได้อยู่ เด็กสเตอร์บอกอะไรนักหนาวะไอ้นี่นี่เฮ้ยมาโอ้ยจะก้านคอหลบได้เว้ยเด็กสเตอร์หันมาสักทีจะ uppercut เหมือนกัน มารวบหลังมาก่อน เด็กสเตอร์ทุบหลัง เด็กสเตอร์ต่อยไม่ได้โดนต่อยกลับครับโดยจอห์นมอริสันต่อยคืนเว้ยเตะเหมือนกันจับมานี่เอาโดนเหวี่ยง reverse ไปเด้งมาหนึ่งเชือกเอาโดดหลบมาก่อน อ่ะจับจึ๊บหนึ่งทีมา back เอาโดนรวบกดกลับกรรมการนับ หนึ่ง สอง สามเรียบร้อยเลยเอาบทจะจบก็จบง่ายอย่างนี้เนี่ยนะฮะเด็กสเตอร์ลูมิส โอ้โห อะไรครับเนี่ย finishing move ไม่ต้องใช้โอ้โห นี่แอบบิ้วตัวให้แข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเด็กสเตอร์ลูมิสเนี่ย โอ้โห ไม่ถึง 6 นาทีด้วยซ้ำครับแมตช์นี้เนี่ย ผู้ชนะในแมตช์นี้เด็กสเตอร์ลูมิส ในเด็กสเตอร์ลูมิสบอกว่าเป็นไงล่ะฮะนี่ดูซะนี่ฉันเก่งฉันเจ๋งแค่ไหนเข้าใจฮะเปล่าฮะเฮ้ยฮะโฮแกนอย่ามาซ่ากับฉันฮะเฮ้ยมาสิว่าฮะแน่จริงก็มานี่ เด็กสเตอร์ลูมิสครับนะนี่เป็นไงล่ะ โอ้บทจะชนะจอห์นมอริสันก็ชนะแบบดื้อๆเนี่ยนะเชือดคอสักทีหนึ่งก่อนครับนี่เป็นไงล่ะเชือดคอเลยนี่ฉันจะชนะแน่นอนในคืนนี้นี่ฉันชนะแล้วแหละ <laughs> นะครับเด็กสเตอร์ลูมิส นี่ครับโอ้โหปราบทางด้านของจอห์นมอริสันไปได้แบบ เรียกว่าไวซะเหลือเกินฮะแมตช์นี้เนี่ย อย่างที่บอกไปแมตช์นี้มันแมตช์ฆ่าเวลาหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ ยังดีนะอย่างที่บอกไปมันมีแมตช์ backstage brawl ให้พวกเราได้ดูกันด้วยนะฮะ คือถ้าไม่งั้นนี่คือโอ้โหแมตช์นี้จบจืดจืดเหลือเกินนะฮะ โอ้โหรอดูกันต่อไปครับว่าจะมีอะไรให้พวกเราได้ดูกันหรือเปล่านะครับผมนะเด็กสเตอร์ลูมิสนะเอาชนะไปได้เอาเด็กสเตอร์บอกโม้เลยละกันโฮแกน นะนายรู้ใช่ไหมว่านายน่ะจะต้องเจอกับอะไรเมื่อยืนต่อหน้าฉันเอาเฮ้ยพูดปุ๊บโฮแกนมาปั๊บเลยเว้ยเฮ้ยยังไงจังหวะนี้โฮแกนมาอีกแล้วมาโดนต่อยหรือเปล่าโดนต่อยเลยนี่ไงมาเหรอฮะมึงมาเหรอกูมามึงมาเหรอกูก็มาเอาต่อยต่อยกันไปต่อยกันมายังไงจังหวะนี้ต่อยฮะต่อยเอานั้นหลบได้เว้ยเฮ้ยต่อยนี่เอาโอ้โห เฮ้ยเหมือนทีมงานเซตฉากไว้ฮะโอ้โหมีไอ้ตรงนะที่ปีนด้วยยังไงจังหวะนี้เอาต่อยยับต่อยเยินยังไงต่อจังหวะนี้ มา มายังไงซีเอาต่อย เอาต่อยคืนเหมือนกันเว้ย เอาต่อยคืนยังไงฮะ มาต่อยสักทีหนึ่งสิ มาต่อยร่วงไปเลย เฮ้ย โอ้โห โฮแกนร่วงไปแล้ว ยังไง โฮแกนร่วงไปแล้วยังไงต่อ มาเด็กสเตอร์ลูมิสบอกนี่ นี่ finishing move เก่าของเรานี่หว่า ยังไง คนดู อยากดูใช่ไหม Swanton Bomb โอ้โห เต็มๆเลยเด็กสเตอร์ลูมิสกับโฮแกนครับ เอาละสิคู่นี้น่าจะยังไม่จบกันง่ายๆ แน่ๆครับ